เป็นไงบ้างวันนี้มา Roborock
ครับก็ครับวันนี้เป็นตัวแทนเนาะคนที่ได้ทดลองจริง ใช้
รุ่นอะไรครับสำหรับ
ดีมากเลย
อ่า
เขาส่งรุ่นQ River Curve ครับเป็นรุ่น
เป็นยังไงฮะ
แค่เริ่มต้นนะแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันดีกว่าทั้งชีวิตนี้ที่เราเคยใช้มาเลย
เป็นยังไงมันสะดวกสบายยังไง
คือหนึ่งก่อนคือดีไซน์สวยมินิมอลคือเอาไปวางที่บ้านเนี่ยมุมไหนก็สวยเนาะแล้วก็พอได้ลองใช้จริงอ่ะเขาดูดแรงเร็วแล้วก็เงียบด้วยบ้านผมก็คือเลี้ยงน้องหมาเลี้ยงน้องชิวๆเนาะ คือปกติน้องจะกลัวพวกอะไรที่มันเสียงดัง โยนรถบังคับอะไรเงี้ยกลัวมากอันนี้เป็นแบบได้เป็นของที่เคลื่อนที่ได้แล้วก็มีเสียงชิ้น ที่น้องไม่กลัว
เป็นมิตรต่อทุกคน
เป็นมิตรต่อ ทุกสิ่งเลย
สิ่งมีชีวิตอ่ะ
<laughs> นอกจากทุกคนแล้วยังเป็นสัตว์ผมก็ชอบด้วยครับก็เลยรู้สึกชอบมากแล้ววันนี้ก็มีโอกาสได้มาแชร์เนาะประสบการณ์ดีไปหมดเลย
เรียกว่าตอบโจทย์มาก
คือตอบโจทย์ทั้งคนที่อยู่บ้านอยู่แล้วเนาะแล้วก็คนที่ไม่มีเวลาแบบผมยิ่งตอบโจทย์เลยคือผมออกกองเนี้ย6 โมงเช้ากลับบ้านมากลางคืนเปิดทิ้งไว้ทำเสร็จกลับมาบ้านก็เหมือนมาโรงแรมอะที่มีคนทำความสะอาดไว้อยู่แล้วอย่างนี้เลยครับ
งั้นฝากเลยค่ะ
ได้ครับก็ฝากถึงทุกๆคนนะครับทั้งพ่อบ้านแม่บ้านหรือว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าจะเป็นใครก็ตามนะผมคิดว่านี่เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมการทำความสะอาดบ้านที่ดีมากๆแล้วก็เหมาะสมกับทุกคนทุกเพศทุกวัยจริงๆอยากให้ทดลองมาลองใช้กันครับกับ Roborock ทุกรุ่นเลยนะตั้งแต่เครื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติเองก็ตามนะหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเองก็ตามก็ไปลองดูกันได้นะครับที่ช็อป Roborock ครับผมฝากด้วยครับ
พูดถึงกระแสละครค่ะไปเลยปังมาก
ปังมากละคร
เป็นอนงกันหรือยัง
อยากเป็นบ้าง
อยากกิน
อนงยืนเต็มไปหมดเลย
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่มี
แบ่งเป็น2 part นะ
อ่า
part แรกคือดีใจก่อนที่ละครดังมากเลย part ที่2ไอชัดมันโดนด่าทั้งวันเลย <laughs> คือ ดีใจครับดีใจที่คนชื่นชอบแล้วก็คนแบบอินกับตัวละครเราได้มากขนาดนี้เพราะว่าวันแรกที่เรารับบทเนี้ยเราก็ห่วงตัวละครเรามากๆเลยว่าปรึกษาหลายๆคนปรึกษาพี่ต่อปรึกษาพี่แอลปรึกษาพี่แอนพี่ตัวละครเนี้ยมันจะแบบ
อ่า
ไปยังไงดีเพราะว่าชัดมีความ ใช้คำว่าอะไรมีความ น่าหงุดหงิดอยู่ในหลายๆแง่มุมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโอเคเขาก็ได้รับคำแนะนำจากพี่ๆหลายๆคนว่าเราก็ต้องแบบ ทำให้คนเชื่อถ้าคนด่าคนไม่ชอบคนหงุดหงิดจริงๆเนี่ยก็แปลว่าเราทำผลงานได้ดีครับก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบแล้วก็อยากให้ค่อยๆเชียร์แล้วก็ติดตามพัฒนาการของชัดไปเรื่อยๆครับ
สำหรับ feedback ที่ทำให้คนเชื่อในตัวชัดจริงๆแล้วค่ะมันแสดงถึงความพยายามของเรามากแค่ไหนคะพี่
ครับ มินว่ามันคือความรักในตัวละครมากกว่าทุกความพยายามเรามีความพยายามจะสื่อสารเรื่องราวแต่ละ และแต่ความเป็นชัดอะเรารู้สึกว่าเรารักตัวละครนี้ ยากกว่าหลาย ๆ ตัว เพราะตอนเราอ่านบทอ่ะอ่านเป็นป้าข้างบ้านแล้วแบบไอ้ชัดไอ้ชัดไอ้ชัดใช่ป่ะแต่ว่าเราก็ต้องแบบพยายาม หาแง่มุมที่อยากสื่อสารที่ตัวละครอยากสื่อสาร ไม่งั้นพี่ใหญ่จะดีขนาดนี้ได้ยังไง ถ้าไม่มีชัดมาเปรียบเทียบใช่ไหม
แล้วในอาทิตย์นี้บทบาทของเราจะเป็นไงเรียกได้ว่าแบบมีความดราม่าขึ้นไหม
ครับ ตอนนี้เนี่ยก็ ถ้า part ปัจจุบันก็เขาพี่ใหญ่เขาก็หนีไปอยู่ตรังกับอนงแล้วเนาะส่วนเราก็ยังมี part ที่อยู่ในเมืองกับจันทรอยู่ แม้ว่าความสัมพันธ์มันจะดูเหมือนจะเริ่มพัฒนาไปในทางที่ดีแล้ว แต่อยากให้รอติดตามแล้วกันว่าจะมีจุดไหนมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้หลาย ๆ คนต้องมาเครียดหรือมาตัดสินใจกับ ตัวชัดอีกหรือเปล่านะครับ ก็ฝากดูแล้วกัน แต่เราคิดว่า ยังมีอีกหลายแง่มุมหลาย part ที่อยากชวนทุกคนดูจนถึงตอนที่ 19 ไปเลยครับ
อย่างกระแส
ถือว่าหายเหนื่อยเนาะ
หายเหนื่อยไหม เรียกว่ายังไม่ทันเหนื่อยดีกว่า เรื่องนี้ทำงานเร็วมากอ่ะ ปิดกล้องปุ๊บ 2-3 เดือน4เอ้าจะ on แล้วเหรอ แล้วก็ on เลย แล้วก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีแล้วก็มาเร็วมากครับ ก็เลย ดีใจครับ ยังไม่ทันเหนื่อย
อย่างวงการละครถ้าสมมติว่า หนังดี
ครับ
ละครดีทำให้คนติดตามละครเยอะมากขึ้น
ครับ
ซึ่งอินฟลูเอน เข้ามาชมเหมือนกัน เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้โห ตอนนี้ก็ มันคงเขาทุกคนเขาคงคิดมาแล้วล่ะครับทาง แต่ว่านี่น่าจะอิ่มที่สุด แต่ว่าอย่างที่พวกเรารู้กันเนาะว่ามันจะมีช่วงแรกที่แบบ เขาตัดออกมาแบบหนึ่งแต่ว่าด้วยอาจจะด้วยแบบระยะเวลาหรือเรื่องของคอนแทคต่างๆทำให้ต้องล่นเวลาลงอันนี้เสียดาย แต่ถ้ามองในแง่ดีก็เรื่องเราก็จะเข้มข้นแล้วกระชับมากยิ่งขึ้นครับผม
อย่างเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ละคร คนติดตามละครเยอะมากขึ้นนะ เรารู้สึกไงบ้างคะในฐานะนักแสดง
ก็ผมเป็นส่วนเล็กๆมากเลยนะ ผมคิดว่านักแสดงทุกคนก็พยายามทำงานของตัวเองให้มันเต็มที่มากๆอยู่แล้วแหละครับ เราอยากนำเสนอตัวละครให้คนรักคนชอบให้คนติดตามอยู่แล้วแหละ แล้วก็นอกเหนือจากความสามารถของพวกเราเองเนี่ยยังต้องพึ่งแบบ บารมีของทั้งคนตัดต่อตากล้องผู้กำกับ costume ทุกชุดเลยที่ผมว่าเรื่องนี้คือ เราทำงานด้วยความรักทุกคนอ่ะมันก็เลยออกมาอย่างแบบ เราเชื่อว่าทุกคนที่ดู1 ใน 100จะเห็นว่าทุกทีม prop เอยเสื้อผ้าเอยหน้าผมอะไรเราตั้งใจเรารักในงานของเรามาก แล้วเราก็แสดงความรักของงานละครเนี้ยผ่านภาพยนตร์ผ่านละครเรื่องนี้ครับ
คุณดีว่ายังไงบ้างได้เขาดู
เขาได้ดูละครผลงานอะไรต่างๆของเรา
เกลียดตัวชัดไหม
ไม่เป็นเลยเหรอ
เขาอยากเป็นอนง ผมบอกไม่อยากเป็นจันทรเหรอเขาบอกเขาอยากเป็นอนง
ทำไมอ่ะ
อนงแต่งตัวสวย
เขามาแต่งตัวสวย
เขาอยากไปซื้อชุดอนงมาใส่
นอกจากแต่งตัวสวยแล้วก็แต่งตัวเซ็กซี่ด้วยแต่ทริปล่าสุดที่ผ่านมา
อินเดีย
มันโซ
เห็นหรือยัง
ครับ
เซ็กซี่เกินเป็นยังไงบ้าง
นางไป stay
เราก็งงเนาะ
เออ
อินเดียก็ต้องสาหลีต้องร้อนหรือ
ใช่ เออ
อยู่ไปชุดว่ายน้ำเนาะ
ทำไมเป็นงั้นได้อ่ะพี่
เออ
นั่นน่ะสิ นั่นสิคุณพี่ผมก็งงเหมือนกันแต่ว่าเขาก็เอารูปมาให้เราดูว่าเขาก็ถามเราว่าอันนี้โป๊ไปไหม
เออแล้วเราว่า
เราสแกนแล้ว
feedback เราล่ะ feedback เรายังไง
ผมก็แบบผมก็เชียร์ไงผมก็แบบเลิศนะลงเลยอะไรเงี้ย
เออสายฉีดเหรอคะ
เราก็ เรามันก็ต้องมีบ้างเนาะในไอจีอะไรอยากลงอะไรก็ต้องแบบโอเคเอาแบบว่าลงแล้วดูดีอะไรอย่างเงี้ยก็นานๆทีก็มีก็ได้
แล้วไม่ห่วงเหรอคะห่วง
ก็เราก็ถามอย่างแรกไงว่าอินเดียมันใส่ชุดว่ายน้ำได้ด้วยหรอ เขาก็บอกว่าอ๋ออยู่ในโรงแรมมีสระน้ำอะไรอย่างงี้ โอเค
ไม่ใช่ประชดเราไม่ใช่ประชด
ไม่ได้ประชดไม่ได้ประชด
อย่าง
ไม่ได้
อย่างการลงรูปแต่ละครั้งเนี้ยทางดรีมอะไรเงี้ยต้องขออนุญาตเราก่อนไหมคะ
ครับ ไม่ได้ขออนุญาตแต่ว่าถ้าสมมุติเวลาเราจะลงรูปอะไรเงี้ยเดี๋ยวยุคนี้มันต้องมีความแบบเนียบนิดหนึ่งเนาะก็จะมาช่วยกันแชร์แบบเฮ้ยแบบนี้โอเคไหมแบบรูปไหนก่อนรูปไหนหลังดีอย่างเงี้ยเราเวลาเราจะลงเงี้ยเราแบบผู้ชายเวลาลงมั่วๆซั่วๆอะไรเงี้ยเนาะก็ให้เขาช่วยดูหน่อยว่าลงแบบนี้ดีไหมเขาบอกอุ้ยรูปนี้ไม่ดีเลยเรามันก็ติดเท่ซะด้วยไง
อ่า
แบบ เราอยากลงรูปเนี้ยรูปแรกเขาบอกโอ้ยรูปนี้ act เกิน act เกิน ขอแบบ friendly friendly หน่อยอะไรเงี้ยก็ช่วยกันครับ
ก็จะดูภาพรวมแล้วก็คุมโทนอย่างเงี้ยเนาะ
ดูภาพรวมกันไม่ได้แบบมีแบบว่าอันนี้ห้ามอันนี้ไม่ห้ามอะไรเงี้ยแนะนำกันมากกว่า
แต่ละทริป
แต่ก็ลงรูปแบบฉ่ำมากเลยนะแต่ทริปที่ผ่านมา
เนาะอินเดียใช่ไหม
ใช่
ใช่ฮะเขาก็น่าจะสนุกแหละ
แต่มันมีภาพหนึ่งที่แบบ
แต่มีภาพหนึ่งเนาะ
ครับ
เหมือนเล่นกับคุณ
เพื่อน
พี่
บอสแล้ว
เพื่อน
บอส
ที่เขาคุกเข่า
ข่าว เขาพอเขาซ้อมแล้วนะคุณ เขาซ้อม say yes แล้วนะคะ
เขาแบบ เป็นยังไงบ้าง
เขาก็เล่นกันแหละเขาก็เล่นกันแหละเราก็ดูแล้วเราก็ขำตามอะไรเงี้ย
เขาไป
ใช่
แต่
ส่งให้กูดูก่อนไหม
รูปนี้
ยังรูป
ก่อนลง
ไม่มีรู้ไหมผมรู้รูปนี้จากอะไร
เออ
ผมรู้รูปนี้จากน่าจะเป็น
ข่าว
เป็นคนที่ ไม่ชอบเราแล้วกัน
เออ
<laughs> ก็ใช่เป็นส่งมาเป็นชาวต่างชาติครับส่งมาในแบบจำไม่ได้ว่า Twitter หรือไหนๆไม่รู้แล้วก็ส่งมาว่าเนี่ย บอสกับดรีมเขาแต่งงานกันแล้วนะคุณโดนสวมเขาแบบแปลด้วย Google Translate มาผมก็แบบ
ขำเลยปะ
อ่ะก็ได้ก็ได้ <laughs> ก็ได้
งงไหมอ่ะ
ก็ได้แหละ
มันมีแบบนี้บ่อยไหมมีน
จริงๆไม่ค่อยได้เข้าไปดูเท่าไหร่แต่ว่าพอบางทีมันก็มีโอกาสได้เห็นบ้างอะไรเงี้ยครับช่วงหลังมาก็คิดว่าน้อยลงคนน่าจะเข้าใจมากขึ้นอย่างช่วงแรกๆก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างหนักครับใช่
แต่ไม่ได้ตอบโต้ใช่ไหม
ไม่ได้ตอบโต้เรามองเป็นเรื่องแบบมองเป็นสีสันแล้วกันแล้วก็มองว่าเขาใส่ใจเราแล้วกัน
เราได้บอกไหม
ไม่ได้บอกเขาอาจจะคิดว่าพี่
บล็อกบล็อกบล็อก
ไม่ได้บล็อกด้วยครับเผื่ออนาคตมีโอกาส
ถ้างั้นรับมือยังไงคะกับคนประเภทนี้
<laughs> เผื่อได้ เอาจริงผมมองเป็นมองผมไม่ได้มองซีเรียสนะก็หนึ่งก็อย่างที่บอกว่ามองว่ายังดีนะที่เขาติดตามเราอะ
อืม
บางคนน่ะทำเหมือนเกลียดผมนะแบบส่งอะไรมาไม่รู้อะเกลียดเหมือนเกลียดกันอะแต่ติดตามละเอียดกว่า
อ่า
ผมยังรู้ไม่ขนาดนี้เลยอ่ะอุ้ยเขาแน่นมากเลยอ่ะเขาแบบแฟนตัวยงเลยอ่ะ
อ๋อ anti-fan คือแฟนพันธุ์แท้
ต้องเก็บเขาไว้นะครับ ใช่ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นแฟนคลับบอสซอกก็เลยคิดว่าเขาจะแต่งงานกันก็เลยโอเคไม่เป็นไร
แล้วเรากดดันไหมราคาที่แบบภาพออกมา
อย่างภาพมันออกมาแล้วหรืออะไรเงี้ยเหมือนแบบ
หลายคนก็ไปจับว่า
อยากให้เกิดขึ้นจริง
เตรียมความพร้อมเออ
ผมคิดว่าน่าจะไม่ซีเรียสนะคนเห็นก็น่าจะมองเป็นเรื่องขำขันเขาเล่นกันมากกว่าเนาะ อย่ามองว่าเป็นการซ้อมนะมองว่าเป็นการเล่นด้วยอย่างที่บอกยังขอเวลาหน่อย
ระยะเวลา แบบต่างคนต่างทำงาน
ไม่กล้าตอบเป็นเวลาหรอก แต่เอาเป็นว่าถามว่ามันมีคุยอะไรอนาคตอะไรเงี้ยมันคุยเป็นในแง่ของว่า อนาคตของชีวิตแต่ละคนรวมชีวิตที่แบบอยู่ด้วยกันเป็นยังไงมากกว่าไม่ได้มองว่าต้องเท่านี้ต้องวันนี้ต้องแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราคุยว่าเรามีความฝันว่าเราอยากทำงานในวงการแบบนี้ตรงไหนที่เรารู้สึกว่าประสบความสำเร็จตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเราจะมีอนาคตได้อะไรแบบนี้ครับแชร์กันแบบนี้มากกว่าแต่มันก็จะมีจุดที่มันมาแมทกัน
ใน part ชีวิตคู่ได้มองคู่ได้คุยกันบ้างไหมคะ
ก็
นอกจากแบบ
พอมันคุยเรื่องพอมันแชร์เรื่องส่วนตัวกันอะเนาะสุดท้ายเราก็จะเจอจุดที่ว่าอ๋องั้นจริงๆอะ ช่วงเนี้ย ต้องไปอีกสักระดับ อะไรครับสุดท้ายพอเราแชร์เรื่องส่วนตัวกันแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องราวเดียวกันไปอย่างเงี้ยครับ
ก่อนหน้านี้พี่ก้อยเขาจัดอันดับว่าใครจะแต่งคู่ต่อไปแล้วเขาบอกว่าเป็นวีกับ
ครับ
พี่ก้าว
ก้าว เราคิดอย่างนั้นไหม
หรือว่าเราคิดว่าเราเอง
ผมไม่กล้าแซงหรอก ต้องทยอยไล่ไปไม่เคยคิดเหมือนกันนี้พี่วีพี่ก้าว ก็ดู
เป็นไปได้ไหม
เหมาะ แต่เดี๋ยวเป็นเรื่องของเขาดีกว่า เราเดี๋ยวหาว่าเราไปแบบยุยงเนาะเอาเป็นว่าได้ครับก็พร้อมยินดีกับทุกคู่แหละ
ส่วนคู่เราก็ happy ดีเนาะ
ใช่ครับ happy ดีครับผม
กี่ปีแล้วฮะ
ปีนี้ อันนี้คำถามวัดใจแล้วเนี่ย เครียดแล้วเนี่ย ตอนนี้น่า ตอนนี้ช่วงประมาณอยู่ที่ประมาณ3 ปี 3-4 ปีประมาณนี้ครับใช่ก็
วันไหน
happy ดีเนาะ
happy ดี
happy
หยุดขยี้ ขอบคุณครับ ได้ครับ
นะคะขอ insert นิดนึงนะ